บายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเอ้ยทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพอๆก็ส่องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย <coughs> ลงมาโฮดมาส่งถ้าแม่ก็ลืมบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ก็เลยอัน ถ่ายตอนนั้นโฮดส่งแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง <coughs> หยาบบ่ลูก น้องแทนหยาบ
เอากินข้าวฮะ
น้ำบ่แหละ
<laughs> หยาบบ่ละถิ่มลงคือเก่า อยู่บ่อยู่น้ำพ่อใหญ่เรียนนะ ฮะ ฮือ
ไปยัง
แกงหัวลึกๆพี่น้องเอ้ยอยากมือเพอมันตอมแสงไฟพี่น้อง
อืมอืม ไหลอยู่ เอาข้าว
พากันเดินทางพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะพี่น้อง มากินลูก จะแม่นฮ้อนจะแม่นอ้าวเฮาว่าพ้นสิตกบ่จัก
ห้อง
โอ้ยแมวเอ้ย
พากันผูกแขนถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่นผูกแขนให้พี่น้องทางพุ่นก็ถ้าแม่ทางพุ่นก็ถ้าผูกแขนคือกัน
นอนจะมาแล้ว ยินมานำ ฮะ
แหนไปเรื่อยๆหมอนี่มันหยาบบ่ลูก
หนัก
นี่เกิดนั่น นั่นเกิดกำลัง
ตาหูเห็นนะ
คำมืดปืดตาพี่น้องเพราะว่าโทรหาโลดพี่น้อง นำเอื้อแหล่โทรพากันนั่งพังโลด ราคาถือหั่นแหละบ่แล้วพาเข้าลงวันคานวันจันทร์วันคานพู้เขาฮ้องก็ลงมื้อนี้มื้อนี้วันพระใหญ่พี่เนาะ
ราคาเท่าไหร่ราคาถูก
สองคนน่ะ 3,000 อันนี้สองคนน่ะ 6,000ฮะ
ของแม่ของหินนี่ บอก ของหินนี่
ของไอ้หินน่ะสองคน 6,000เนี่ยเฮาสิลงมื้ออื่นนี่
คนละ3,000
แม่นคนละ 3,000
อยู่ใส่ก็ใส่อยู่นะปักซ่องนะ
อืม
บอก
อืม
บักจอยก็ไปนำบ่
ไป
บ่
บักจอย
ไปดิไป
บ่ได้ไป
ยิน
มันมาถาเอื้อย
บ่ได้ไป
ไป
ฮะ
ไปยินโทรหาเมื่อกี้นี่มองหลังมัน
เออ
มันมาถาเอื้อย
เขา
คน
มาห้ามนะครับถอด
หาค่อยพิษในใกล้เติบบอก
ไก่หั้นแหละเฮ้ยแต่นี่ขึ้นหาแต่บ้านเฮาหาขึ้นสวรรค์พู้นแหละ
100 กว่าโล
อืม
100กว่าโล
หัวเนาะ ว่าจั่วรถ มี70-80 ลักของรถวัน60 70
คือว่าไปเห็นงานเรื่อยบ่บักจอย
งานกระเทียมหรือมั้ง เออโรงงานมั้งเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวไปโรงงานเนาะ
โรงงานหมูกระเทียม
วันเก่านี้
หึ
วันชุกร์ก็อยู่นี่
อืมบ่เว้าก็เอื้อยแหละ
แล้วยัง
เออบ่อนเก่าตอนกี้เฮานั้น
มันก็อยู่ทางทิศทางเขานี่
อืมบ่ตอนนี้เขาอยู่หนองจอกแล้ว
ของจอกเนาะ
อืม
อื
บ่สิได้นั่งรถคันเดียวกันกับบ่ก่อนก็บ่ได้นั่งซ้ำ
ม มักเหนียวน้ำติดคอ
ของเราคาดมาเนี่ย
อืม
เราจะไปช่วงมันจะชูรถร้านของมัน
อืม
หยุดแล้ว ไปยังมง
แต่เช้า แม่นบ่ฮัมแต่เช้าคือกันแหละ ความถามเพอ
เรียบร้อยผา
บ่ ตามเพื่อนบ่บ่อย
น้องชายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้แยกกันกับน้องชายแหละรออีกปีสองปีพุ่นแหละบัดนี้จะสิได้เห็นหน้าแต่ว่าโทรคุยกัน
บ่ได้ไปรถ เพื่อนเดียวกันบ่บ่ความไปบ้านเดียว
หนักมูหนักพวงเขาไอแลนด์
ตลอด
ไปความกับ เขาบอกเนี่ยเขาไปแหล่มั้งเออไปแล่น เอาบักจูมี่กลับไปเนาะ
ไปแต่เดินบ่ไปแต่เดินเต้น
จำบักจำมี่ จำมี่อีนาใหญ่
ตลาด
ค่อยขามจากโมงเฮ้ย ให้มันรายละเอียด
มันมีสัญญาณ
เจ้าน้อยผัดเปลี่ยนเป็นซิมไทยแล้ว แม่น้องแทนลงไปเฮ็ดงานบ่อนเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยลงไปเฮ็ดงานบ่อนเก่า เอาน้องแทนลงไปคือเก่า บ่อยู่ ให้อยู่น้ำไผก็บ่อยู่
คนยังกูบ่อยู่เนาะ
ผู้
อยากลูก ท้องแขวบ่มีแน่บ่ยัก
แขวก็อยากห่างแน่แหล้ว
แต่มันหยาบแน่มันมีแต่เอ็นมันแม่ เล่มเอาแถวโค้ยแถวกระดูก
แต่ทำให้มาหุงข้าวบ่
มีอยู่เขา ทำชื่อมาให้บางเรื่อง
บ่คิดว่าบ่มีเลยเด้ของเฮาน่ะ
โอ้ย
คันบ่นะเฮาก็สิเอามาไว้ บัดขึ้นมาบ่ได้ซื้อ พังเบิ่งแล้วบางทีก็ญาติใส่ถุงดาวเทียมแหละ ลงไปจะบ่ได้ซื้อ
บ่น้ำบ่ น้ำบ่
เอามามีไหมครับ
อยากมืดๆแน่พี่น้อง
ยังก็ใจเฮือนหมดเนี่ย
กระแจเฮือนเก็บไว้เด้อ เฮาล็อกเฮือนไว้ กินให้มันอิ่มลูก
หยาบป่ะครับ
นั่งกินท่านั่งกินพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องต่อผู้และต่ออยู่คืออันอยู่นำเฒ่าแม่อยู่บ้านอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ค่ำแล้วยังบ่ทันได้เมื่อทางพุ่นก็สิคล้องอีกแล้ว ผ้าเห็ด
จับเอาจับเอา
ผ้าเห็ด
ฝากมาให้ ฝากมาให้แกหน่อยซื้อขนมซื้อนม
จับอาแทนไหม
บักน้องเอาสีใด
ฮะ
สีแดงอีกเลย นี่บ่
บักน้องก็อยากผูกบ่เดี๋ยวนี้
อ่า
โอ้ยมันมักผายผูกแขนก็ยัง
อยากได้อยากจะเว้นผู้นะ
มาพี่กับเท้าแม่ผูกแขนให้อีกพี่น้องเอ้ย
มานั่งมานั่งมานั่ง
มาอันจะดื้อหลายจะกินเป็นหลาย
อย่าด่ากันหลาย
อันจะด่ากันหลาย กูบ่ตีก็ว่ากูตี กูบ่ให้ก็ว่ากูให้
มามา เปิดแก้กุ้งหน่อยไหม
พรุ่งนี้เดินทางไปทำงานอีกแล้วพี่น้องไปเลี้ยงงัวคือเก่าหั่นแหละพี่น้องไปเลี้ยงงัวหมองเก่าบักวันก็อยากไป
เออนั่งหันแล้วนั่งหันแล้วนั่งหันแล้ว
เราแซดมาอยู่นี่
มา บ่มันยังบ่สบายมันอยากใช้มันอยากเข้าสโลมก่อนมันไข้
มันหางยังไข เราแซดมาถามก่อนหางยังบ่ทันในอันนะจ๊ะ
เอาบ่สิเข้าอยู่ เอาข้านอน
อันนี้อันนี้
เอาก็เลยบ่
ใครจะ
มา
เข้า
กินจุ้งนี่
หน่อยมามามา
นะกดเอากดเอาทำเฮียจะเอาก็จุ้งนี่ แค่เอาจุ้งนี่
มาไปหาเงินหาคำให้มันวิทย์หนีวิทย์ซี
อันยัง
แก
นบาดนี้
คือมั่วแท้อันนี้
เอาเลยแม่กุ้งเลย
โพสให้แน่เฮ้ย
ให้มันได้ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อให้เดินทางตลอดปลอดภัยไปห่อนหมองอยู่
สบายดีพี่น้อง วิทย์หนีวิทย์ซินบัดนี้จังมา
วิทย์หนีวิทย์ซีนจังมาบาดนี้นะ
มาก็เอาไปนำของเก่าสิมาเห็นยังเด้
มามา
กันว่าลูกมากก็บ่ได้อยู่นำแม่ แม่บ่ต้องมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ครับบ่แม่นกิโลก็ไม่เท่าบ่มาซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
มากับไปก่อน
เอากุ้งนี่เอาเอาเสียกุ้งนี่
เฮ้ย
จ่อยทำมาตัวนี้
มาอีนี่
มักม่วงต้นนั่นน่ะมันกำลัง
ให้อยู่ดีมีแห้ง
หัวเหลือง
หมักม่วงอ่ะ
หาเงินหาคำก็ให้มันมานบาดนี้นะ ให้มันวิทย์หนีวิทย์จีนได้ลูกเอ้ยบาดนี้จะพากันมา
เดี๋ยวว่าวิธีวิชินให้มันได้รถได้ล่าง ได้เฮือนได้ซ่านได้เงินเก็บ
บ่ได้ก็ช่างมันดอกเอ้ย
เอาหมอนี่บ่วิทย์หนีวิทย์ซินเขาว่าสิได้หยัง
วิธีวิชินก็ให้มันได้รถได้ล่างได้เฮือนได้ซ่าน
สบายดีพี่น้องบ่เอาดอกล่างนะเอาแต่โลดก็ได้ก็ได้
บ่ได้ก็สร้างมันดอกอยู่ดีมีแห้งมี
บ่ได้ก็ช่างมันเขาแต่ว่าอยู่ดีมีแห้ง
ไส้ บ่ขาดทงละพ่อ
อืม
อย่าไปว่ากระส่างต้องได้ไปนี่ใจหืดรถต้องได้อย่าไปว่าบ่ได้ก็อย่างมัน
บ่ ชาตินี้บ่หวังเอาแหละแหละ
เบิดแล้วแกงหน่อไม้
ห่วยคนทำมันก็อยู่น้ำความหวังแล้ววะ
บ่เบิดแล้วแกงหน่อไม้อยู่ลุม
ย่างแล้ว ข่อยบ่ลงไป
ลืมบอก
โอ้ยยังเนาะ
ลืมบอกให้ยัง
มึงสิกินเบิดติหน่อย
เจดำผูกแขนให้
บ่แล้วคันมันเบิดแล้วสิตักให้
ไผ่เพิ่น เตรียมสิไปเดินทางเอิญ
ไอ้บ่กุ้งอ่ะ
ไปหาหยังมัน
ได้ผูกแขนอันนั้นมันให้
เดินทาง
เอาเลยเอา
ดิ
โอเคไผ
ได้ผูกแขนบ่มึงจะบ่ส่งขายาวมึง
บ่ ไฟก็บ่ได้นุ่ง
เอาไปก็บ่ได้ใส่หรอก
แทนเอ้ย
ไปเอาต้นนั่นน่ะให้เขาโหลดเลยแม่นให้เขาไปปลูก
แทน
เออเดี๋ยวพอให้
แทน
มันเบิดไปเด้ของกูนะยังเดือ3
ตอนไปนอนห้องแอร์น้ำยา
เส้น
ของเฮาก็เบิดแหละเด้อเฮาให้นางโม
โอ้
เอาไปสิเอาในกุ้งอ่ะ
เป็นบ่าวผู้จังมาบ้านนี้นะ
เวลาว่ามึงบ่ได้มีแนวผากลงมามึงก็ผากอันผายผูกแขนให้เอื้อยแหน่ แล้วก็เลยผากผายผูกแขนให้เอื้อยบ่มีแนวผากลงให้เอื้อย
กระเพาะขึ้นเขากินทุกมื้อ
ตายหลอดมึงเอ้ย
บางนางโมขึ้นมานะ
มึงหาของฝากกูเด้ออีล่าเด้อมึงมาเด้อ
ยังสุด
ใช่ไร ขอผ่านหน้าผ่านตาก่อนพี่น้อง
เอาไปสิเอาอีกนี่
บ่ดีเมื่อแล้ว
ไหนอย่ากันลูกอย่ากันให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ฮะ
เอาไหมเอาไหม
มาจะส่ง
ไปผ่าบรรณพอง
คุยกันซะก่อน
ลูกกระจายน้ำมันนะกระจายน้ำมันให้น้อง
ผ่าวัดบรรณพอง
คุยกันกับมึงซะก่อน แกก็ขึ้นตอนเช้าหรือตอนแรกมาเอิญกัน
เดี๋ยว
ตอนแรกมันนะ
เอานี่เอา
ตอนแรกดู ปืนกับอีโต้
นั่งกันลูกนั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
อืม
เขาหักตกลงเขาอยากไปอยู่
อยากไปแต่ไปถามพ่อ่แม่ก่อน
บ ไปอยู่ฮะ
เดี๋ยวพังเมืองคันอยู่ใกล้แถวใกล้สิเอาไปอยู่แถวใกล้เอา
มันอันน่ะโคตร
หึ
แต่ว่าอยู่บ่อน
อย่าพาเว้าอย่าพาเว้า
ผมว่า
บ่ฮะ
อามาบอกน้องกูสิพายอันกูสิผูกพายอันนี้ให้มึงนะ พายผูกแขนสู่ชะตามึงนะ
ตั้งแต่ปีวโซ 2567
อืม ผูกไว้แล้วเฮ้ยพายผูกแขนสู่ชะตามาอยู่เรือนอยู่ชาติมาอยู่เนี่ยอยู่ขี้งนะกะ
ขออภัยพี่น้อง
มากระผูกให้แล้วบาทนี้
เอาให้มันใส่ถุงไปโดดแม่เอ้ย
เออ
ให้แม่แทนใส่ถุงไป
นี่
หาเงินหาคำก็ให้มันมาน
หาเงินหาทองให้มันมาไปเรื่อยน้อยเด้อ
<coughs> เรียนบลูกกลมแล้วผูกแขนแล้วบระบอกยังไรมาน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 เราอะ
โชคให้มานบัดนี้
ให้โชคให้มานบ่ได้ลดได้ล่ากันน้ำหมูก็อย่าดอกคอแต่ว่าอยู่ดีมีแห้ง
วิทหนีวิทซิน
วิทย์นี่มีศีลแล้วก็จบลูกเอ้ย
ทางมาให้บ่ไกลชื่นมกแน่
เอานี่เอาไปเสียอีกนี่
อันกูจะบอกกูบอกนะซูมันได้หลดได้ล่างนะซูเด้อโลด
เออแจ้งก่อนบัดนี้
ไหวเฮ้ย ก็ให้มันได้แล้วรถจักรนะมันสิมาขี่อีเข่านี่บ่ว่ามันตายกลางทางเด้สะ
ยู
จักแม่นสิจักสิแม่นจักปีแหละอีเฒ่าเฮาน่ะ
เฮ้ยยังขี่นิ่มเคยจ้ะ
เอานี่เอา
มันบ่แห้งว่าอยากติดซาเล้งมันบ่แห้งมันไปบ่ได้
บ่กินบ่เนาะอันน่ะเนาะ
เอามาเบิ่เลยเครื่องของนะ
มาไปแล้ว
โอ้
มานอนอยู่พี่เด้อวะ
อืมให้เขามานอนอยู่พี่
ออกจากพี่ในที่ห้า
บ่ใส่เศร้าบันไดก็ได้ไปขวมถ่ายบ้านนะพ่อ
หมอบ่เศร้าปานใดดอก
นี่
เนาะ
แล้วก็
เขา
โมง 3
บ่ไปอำเภอซะ
มันเอาเสื้อผ้าไปบ่ได้ฐานพนุมานนั่น
เอาเสื้อผ้า
แล้วบอกรถเมาเลย
บอกแล้วว่า
เราหาเฮือนให้แล้ว
อันนี้เราหารถให้แล้วครับ
บอกก่อนคือบ่ลงพร้อมมึงสะบอกก่อน
มื้ออื่นมันก็ไปพร้อมกันนี่แล้ว
เนี่ยว่าวันจันทร์
เอาเนี่ยเอา
บ่มันก็ขวามไปแต่มันสิไปนอนเฮือนดีๆ
เนาะก่อน
แล้วรถเมาสิมาเอาต่างหาก
ไปนอนอยู่ชา
คาน
ใครไปนอนถ่ายอยู่หัน
อยู่หัน
ผมบ่ไหว้คารถเด้ของ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮาน่ะมันลงด่วนเฮาโทรบอกเฒ่าแก่แต่เฒ่าแก่เพิ่นรอบ่ได้เพราะว่า
เท่าไรสาขารถมึง อ๋อ
พันกับไปโลดนะ
อืม
ลูกพันก็ไปแล้วเพิ่นก็ถ่าเฮาเนาะ
ขึ้นมาหึงแหละ
เพิ่นก็คาดหวังต่อเฮา
เพราะว่าเพิ่นอยากได้ลูกวันที่
เพิ่นมีนัด
28เพิ่นสิเข้าวันที่ 29 แล้วเพิ่นไปหาหมอเข้ากรุงเทพ
ขนมเฮียลูกขนมเฮีย
ลูกคุณแล้วสิถามหาอ้ายนะบัดนี้ ตื่นมาไอ้แทนเด้ไอ้แทนเด้
เพิ่นสิไปเฮ็ดลูกแก้วเพิ่นอยากได้ลูกเพิ่นบ่มีอันนั้น
เออบ่ทันมีลูก
เอ้าขนมเฮียแน่แม่เว้าแล้วบ่เชื่อ
โอ้ย เพิ่นบ่เอาบ่เนาะกูสิเฮ็ดให้เพิ่นนี่ลูก
สิเรียกให้พ่ออยู่บ่
หมดแล้วเว้ย
เดี๋ยวว่าสิเรียกให้พ่อ
โอ้ย สุดเบาๆเด้อเผื่อไปอุ้มท้อง9 เดือนออกมาผมบ่ได้อยากหายขนาดนะไข่เฮ้ยเฮ้ยไข่นกนะเอาลงมากินนะไหม
อัน
ออกมาบ่โอ้ยบ่
นั่นน่ะน่ะน้อย
บัด ร้านก็ทำลูกแล้วมาอยู่นำเราคู่มือนี่ก็ดินน้ำกันกับบังหามอ่ะ
ฟังบ่ทำแล้ว
หมดแล้วว่าพื้นอุ้มท้องเบ่งออกมา9
เราอะ
เดือนผัดโอ้ยเพราะว่าลูกกู
เราอะ เอา
บ่ให้ดอกผัดว่ะ
ลูกคนอื่นมาเลี้ยงร้านดีกว่าเรา
แม่นความเขาแหละ
บ่ออกมาลูกบ่ออกมาตัวน่ะ
อ้ายน่ะเราเคยเรามีเมียแล้ว มีลูกแล้วใหญ่แล้ว14 ปีแล้ว
ซ่อนกันลูกซ่อนกันซ่อนกัน
แต่มาเอากับผู้เนี่ยยังบ่ได้
9 ปีแล้ว
เพราะว่าเราพาหล่นล่ม
แทนเลย
พา
ลงก่อนลูกถ่ายคลิปก่อนโอเค
เครื่องหนึ่งดามเล็ก
โอ้มันสิได้อีบ่สะสู
รถตามกับท้ายรถทิพล้อ
แทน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 ฟังฟังแม่เบ้า
ห้าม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 
อยู่นำกันงาน
วุ่นวาย
นี่นี่มากินนะนี่ลูกนี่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 
กัน ต่างคนต่างบ่ยอม
แน่นอนแล้วอันท่านอยู่นำกันนะคะตื่นมากันบ่เห็นมันถามหาเราได้
เบิ่งให้แน่มันได้ใจนาทีบ่แม่มันก็เลยเลย
กินข้าวแม่จังกัดอาหาร
นี่เมื่อกี้ใครนกเนี่ย
เจ็ด
อ่า
อ๋อลูก